เดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาไปดูกระเพราสูตรโบราณแบบดั้งเดิมเลยนะฮะใส่อะไรกันบ้าง เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องกะเพราทำไมมันเยอะขนาดนี้แม่ดูดิเราจะเริ่มตำไปพร้อมๆกันเลยนะเอาไหนก่อนอ่ะพริกไทยอ่ะพริกไทย
เอาพริกไทยก่อน
พริกไทยนะฮะ
กะวาน
อ่ะกระวานใส่กี่เม็ดดี หมดเลยเนาะ
มันจะฉุนนะ
อ่ะฉุนเหรอ2 เม็ดไหม
2 เม็ดพอ
อ่ะ2 เม็ดพอขิ
ทิ้ง
งต้องเป็นขิงแก่ด้วยนะใส่สักประมาณ4แว่นเนาะ
ครับ
พอ รากผักชีเลยไหม
ใส่เลย
รากผักชีนะฮะนี่ล้างให้สะอาดนะครับใส่ไปเลย2แบบนี้ฮะมีพริกชี้ฟ้าครับ
หก
เป็นสีเขียวแบบนี้เลยแล้วก็พริกขี้หนู นะฮะใส่2ชนิดใส่เลยไหม
ใส่เลย
หามาทุกอย่างลืมกระเทียมอะเอ้าใส่ลงไปครับ
ใส่ มันจะหอมนะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยแม่ตำให้แล้วนะฮะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเนาะ นิดเดียวนะฮะหลังจากนั้นให้เอาเครื่องกะเพราที่เราตำละเอียดแล้วนะครับลงไปผัดเลยครับ พอไหมใส่อีกปะพอแล้วเนาะ
พอแล้วพอพอ
ผัดไปครับจนกว่าหมูจะสุก ผงปรุงรสนะใส่ลงไปครับไม่รู้สูตรโบราณเขาไม่น่าจะใส่นะผงปรุงรสอะ <laughs> ถ้าสูตรโบราณเนี่ยเขาใส่อะไรอ่ะน้ำปลานิดนึงเนาะพอไหมขอตัดหวานนิดนึงนะครับ ผัดครับ กลิ่นมาครับหอมฉุยเลย
กะเพรา
กระเพราครับต้องใส่ที่มันเป็นดอกด้วยนะเพราะว่า
มันจะได้หอม
สมุนไพรนะฮะแล้วก็สรรพคุณทางยาจะอยู่ที่ดอกแบบนี้ครับใส่ลงไปแบบนี้เลย กะเพราสูตรโบราณครับ ราดลงบนข้าวเลยครับแม่ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเมืองร้อนนะครับเวลาฝนตกเนี่ยร้อนเจอฝนจะเกิดอะไรทุกคนเกิดลมครับ ซึ่งหน้านี้นะฮะคนส่วนใหญ่ก็จะเจ็บป่วยเนื่องจากลมนั่นเองครับคนโบราณเนี่ยเขาคิดค้นสูตรมาแล้วครับเครื่องเทศต่างๆที่ใส่ไปเนี่ยจะช่วยขับลมภายในร่างกายของเราได้ดีครับดังนั้นผัดกะเพรา เครื่องเทศแบบนี้นะกินตอนช่วงหน้าฝนครับทำให้สุขภาพแข็งแรงและสุขภาพดีนั่นเองพร้อมชิมยังแม่
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อืม
โอ้โหเพิ่งเข้าปากเองบอกอร่อยแล้วว่า
ไม่
ไหนก่อนดีบ้าง1 2 3
อืมเห็นไหมอร่อยเนาะ มันฉุนด้วยพริกไทยอืม
มันน่าจะเป็นเพราะเครื่องเทศที่เราใส่ลงไปอ่ะมันหอมมากครับ
เออหอม
อร่อยมาก
หอมเม็ดกลางวานหอมพริกไทยอะไรมันรสชาติ
รสชาติคือดีเลย